Good morning เด็กๆ Hello stop stop Good morning Good morning No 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 Good morning Good morning Stop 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 Stand up Stand up ใครอยากใครอยากใครอยากไปใครอยากออกไปฉี่ Stand up เออปล่อยอยู่อ่ะ Stand up ก่อน One Stand up Stand up One มาหาแม่ไปลงมาไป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 ปล่อยเด็กๆแล้วนะคะ ปล่อยเด็กๆไปวิ่งเล่นแล้วนะคะ ทุกๆเช้าเราต้องปล่อยเด็กๆไปวิ่งเล่นนะคะ ตื่นมาบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ฝนสิตกก็บ่ตกแต่ว่าไฟดับบ่ทันได้มาอยู่ ไฟดับยังไม่มาเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยดีไม่ได้ทำผมอ้วน หมีอ้วนมันตัวโตมากๆเลยค่ะ หนูก็จะออกไปวัดค่ะ ไปวัดยามมื้อเช้าเดี๋ยววันนี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไฟดับไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ ไฟดับ ไปไปพี่โป้มา พาเด็กๆวิ่งเล่นค่ะ มาเร็วๆ ยายดอกบอกว่าถ้าอยากกินกล้วยก็กินได้นะคะ กล้วยใกล้สิสุกแล้ว บีไงอย่าอย่าอย่าไปไกลหน้ามาแม่มาแม่มีมีอ๋อน้องหมีน้องมีขี่อย่าไปใกล้น้ำอย่าไปใกล้น้ำมามามาไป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 หยุดเลยหามาใกล้แม่เพราะว่ามันเปื้อนไปแล่นแล่นไปไปไปอย่าทำกัน stop เอ้ย no no เมื่อเช้าก็ปล่อยเด็กน้อยแล้วพาเพอพาเพอหยุด stop ตื่นขึ้นมารับอากาศธรรมชาตินะคะย่างมานี่ก็เป็นทงไฮ่ทงนาแล้วอย่าเฮ็ดกันอย่าหยอกกันไปพู้นเลยไปพู้นเลยไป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 ตอนนั้นอันนี้คือหน้าที่อันน้องมีอ้วนกับปีโป้มันมาเล่นตอนนี้เขางามแล้วทำอะไรกันทำอะไรกันเอ้ยเอ้ยปีโป้ชอบรังแกน้อง stand up ก่อนเร็ว stand up stand up นั่นปีโป้ไปไปแม่จะไปทำงานแล้วไปไปบรรยากาศดีมากๆนะคะนี่ no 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 เขาได้เขาได้เขาได้เล่นยามมื้อเช้ามันก็ดีจั่งซี้แหมจ้ะมานี่มามานี่เร็วมาหาแม่มาหาแม่มานี่มานี่เขาได้วิ่งเล่นตอนเช้ามันก็ดีแต่หนูบ่เอาขึ้นรถเด้อจ้ะเพราะว่ามันสิเปื้อนอย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกันเฮ็ดกันเฮ็ดหยังอยู่นี่ไปไปขึ้นบ้านไปไปไปขึ้นบ้านแล้วไอ้ no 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 stop มันสิเปื้อนอ้วนมันก็ใส่เสียหาเสียกันนะเบิ่งหยุดมึงหาเสียกันนะพี่น้องทำทำว่าถือแสนมาย่านไปถ้าถือแสนมันจะย่านมานี่มานี่ Stop. Stand up. Stand up. มี people stand up. Oh no no one stand you want dumb but stand up. เด้อ Stand up. เร็วๆ Stand up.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  นี่ Stand up. People stand up แล้วแต่มีว่าไม่ Stand up. เร็ว Stand up เออเก่งมากเลย Stand up เร็ว Stand up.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  ไป <laughs> อืมตื่นเช้ามาก็ไปทำงานค่ำแลงมาก็ก็เข้าบ้านไปไปลูกไปขึ้นบ้านสวัสดีทุกท่านนะคะทักทายกันยามมื้อเช้าไป one two three one two three Stand up. ความน่ารักของเด็กๆ Stand up เร็วๆ Stand up โอเคเก่งมาก Stand up Stand up มีก่อน Stand up ก่อนกินไปเบิดทุกอย่าง Stand up. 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 Stand up เร็วๆ Stand up. Stand up. Stand up.
Stand up stand up มามาหาแม่ฮัลโหลก่อนมาฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เอา stand up มานี่หยุดพี่โบ stand up one two no stand up stand up stand up ไหมพี่โบ stand up มีอ้วน stand up ก่อน โอเค one stand up พี่โบเร็ว stand up stand up เร็ว one ต้องให้ดูใช่ไหม ดูใช่ไหม one two three เอ๊ะฮัลโหล อีอ้วนเอ้ย พาเพอโอ้ยพาเพอเอามาเลย กลับมาเลยพาเพออย่ามีอ้วนทำไมต้องชอบรังแกพาเพอ เอามาเลยพาเพอเอามาเลย จัดการไอ้อ้วนเลยไปขึ้นบ้านลูกไป ขึ้นบ้านเร็วไปไปขึ้นบ้านไปไป ไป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 พี่โป้ไป ไปขึ้นบ้านไป ไปเร็วๆ ขึ้นไปแม่ขึ้นไปแม่ บ้านซูชิไปไป พาเพิ่มมานี่พาเพิ่มไป ไปไป ไปบ้านซูชิไป พาเพิ่มมา ไปลูกมา มาหาแม่เอว ไปไม่ได้อืมพาเพิ่ม ไปลูกไป ไปขึ้นไปโน่โน่มานี่มานี่ ไปไปไปเร็วไปเข้าไปเข้าไป แม่ไปทำงานก่อน อ้าบ๊ายบาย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 อีวัน อีวัน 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 อีวันอ้วนเหมือนปีโป้วัยเด็กเลยค่ะ ปีโป้อ้วนเหมือนปีโป้บายบายนะลูกนะไปไปขึ้นไปแม่ทำงานก่อนนะไป ไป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  มาเร็ว กุญแจน้องเคซี่เอาไปไหนเอานี่ไปออกมาเร็ว อยู่บ้านนะอาหารก็อยู่นี่ เดี๋ยวถอดปลั๊กฟืนปลั๊กไฟก่อนนะคะเพราะว่า ไฟดับไปไปออกไปสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะพี่ปูพี่ปู